อย่าหาทำนะทุกคน รูปสวยแต่ร้อน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาดูเบื้องหลังการถ่ายแบบแฟชั่นของเราในวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็แบบมาถึงข้างในแล้วเรียบร้อย แต่ว่าเราจะพาทุกคนเนี่ยมาดูว่าเบื้องหลังของการถ่ายรูปเนี่ยของเรามันเป็นยังไงนะทุกคนเดี๋ยวเราก็อันนี้คือ location ที่เราหามาได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายตรงนี้นะคะ ที่เป็นตรงสถานที่โล่งซึ่งมันแดดก็ร้อนเนาะตอนนี้ก็10 โมงกว่าเนาะทุกคน เดี๋ยววันนี้ขอถามตากล้องนิดนึง วันนี้เราใช้กล้องเลนส์อะไรถ่าย นี่นะคะ
เดี๋ยว18-55
18-55นะคะแล้วกล้องเนี่ยวันนี้เราใช้เป็นรุ่นอะไร
Nikon D5600
Nikon D5600 นะคะ นี่ก็คือเบสส่วนตัวแล้วก็ตากล้องของเราประจำตัวนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปดูเบื้องหลังการถ่ายแบบของเรากันเลย โอเค มันร้อนมากเลยอะทุกคนตอนนี้คือแบบถ่ายได้ทีละ2-3รูปอะแล้วก็แบบ ไม่ไหว แดดร้อนมาก คือตรงเนี้ยเราจะต้องทนร้อนนิดนึงนะ คือแบบมันร้อนมากเลยนะทุกคนแล้วก็แบบ มันไม่ไหวอะต้องใส่แว่นนะ ไม่ใส่ไม่ได้ เพราะว่าร้อนมาก แล้วก็สงสารทางตากล้อง แล้วก็สงสารทางผู้จัดการส่วนตัวของนางนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายตรงนี้ ตอนนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยกองเนี้ยนะคะ เป็นแบบอะไรที่สลวนมากเลยนะทุกคนรายการนี้มันไม่มีอะไรที่เป็นสาระทั้งนั้น เพราะว่ารายการของเรามันสรวนมันไม่มีอะไรที่แบบหาสาระไม่ได้เลยทุกคน โอเคอุ้ยแดดเริ่มโอเคแล้ว ให้ดูแดดค่ะ ดูค่ะ ไม่ไหว อย่า บอกเลยอย่าหาทำ เซตต่อไปเราก็จะมาถ่ายกับ slate นะคะทุกคนก็ คิดว่าน่าจะทำออกมาได้ดีที่สุดนะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการมาถ่าย Photoshop แล้วก็ Video Shop นะคะ ให้ได้ชมกันดูว่าเบื้องหลังของเราเนี่ยการมาถ่ายรูปแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นยังไงกว่าจะเห็นรูปสวยๆของเรานะคะ แต่ก็วันนี้นะคะ ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย